ครับมา
อ่าพี่ออสบอกว่าสองทุ่ม ก่อนสองทุ่มให้ไปถึงนู้นอ่ะ เดี๋ยวเขามาสองทุ่ม เขาถามมาเอาตัวไหนมาเขาถามว่าเอาตัวไหนมา
ฮะ ย้ำบอกว่าหน้าสิบห้าตุ่ม บอกหน้าสิบห้าอย่างเดียว ขอรู้ของพี่ปั๊มนะ
บอกหน้าสิบห้า บอกหน้าสิบห้า
ขอก่อน เข้าใจติดตัว
ถ่ายวิดีโอหน่อยฮะ จะไปลง YouTube ด้วยนะฮะ
ถ้าถ้าต้องส่งผมก่อนนะ
ส่งไหมไปเลย
ไม่ไปนะบอกผม
ไม่เคยอะไรเองก็เคยไป
เคยไปจำไม่ได้
เออแต่มีหลายบ่อจัด
ถ้าก็มีบ่อเดียวเราพอรู้ละ
เออบ่อเยอะจริง
บอกว่ายายมีอะไรเมีย
กูก็ยังงงเลย
มีอะไรเมียมีอะไรบ่ มีจังไว้
เฮ้ยไอ้นี่มันสะท้อนแสงด้วยนี่หว่าไอ้ฟุก
อะไร
เสื้อข้างหลังมึงอะมึงซื้อไหนวะ
เชื่อเหรอ
เออ สะท้อนแสงด้วย
วัด
เฮ้ยดีอย่างงี้รถไม่ชน
เดียว เออ
ต้องช่วยไหม ต้องช่วยไหม ต้องช่วยไหม
ไม่ได้เว้ยช่าง
ได้ดิ เดี๋ยวช่วยนี่ไง
ไม่ได้หลังค้ำ
ทำแล้วเหรอ
ร้อนอยู่ในหลุม
อ๋อ เฮ้ย มันมันค้ำไอ้นี่ด้วยฟุก มันค้ำผ้าใบ
ใช่ไงต้องเดินหน้ามา
เออ
ต้องเดินนะ
ค้ำผ้าใบพอดีเลย เบาเบาเบา มันค้ำผ้าใบค้ำผ้าใบ โครงมันค้ำผ้าใบพอดีเลย
ยัง หลุดมาไวหน่อยนี่ก็ยังดีมันก็ยกขึ้น เดี๋ยวสั้นมา เออ
ไหนลองยกอีกทีได้ไหมฟุกเดี๋ยวมองให้เข้าว่าได้
เออมันกดได้มันเกี่ยวได้
สองคนน่ะ สองคนน่ะอ่ะ ไอ้ป๊อปป๊อปไปขยับอ่ะ ไม่ให้ไปไปขยับเลย
มาแค่นี้เองต้องมาไอ้เหี้ยสมอง สมองมันไปหมดแล้วล้วนเลย
ล้วนดิรับแต่ตังค์อ่ะไอ้ฟุกอ่ะ
รับรายจ่ายไปแล้ว โอ้โหมันคุ้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย พระจงนี่รู้จัก
อืม ตุยตุย ตุยตุย เบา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 ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพี่บัง
ไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ฟุกเอ็งปล่อยดิเอ็งปล่อยให้มันกระดกไว้เอ็งปล่อยให้มันกระดกไว้เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ถอยเลย ถอยเลยถอยเลย
ถอยมาสิ
เออ แจ๋วฟุกเออถอยถอยอีก พอเดินหน้าเดินหน้า
พอเลยแล้วเดินหน้าหน่อย
เดินหน้า
พอ
พอ เฮ้ย ชวบ จวบอืม
ลงมา
ไม่ตรงว่ะ ต้องเดินหน้าหน่อยนะจ๊ะ เดินหน้าหน่อยฮะ
ไหนแรงดีใช่ไหม
สวยงาม ฟุกรัดก่อนไอ้ฟุกรัดก่อนไอ้ฟุกเหยียบไว้
ไม่ได้มีแล้วยังไงมันลงมันก็ร่วงอ่ะดิ
อืม
นะครับ ก็เนี่ย ได้ทับตรงเนี้ย แตงโม
จัดเลย
อยู่ไหนแล้ววะ คิดถึงมากเลยตอนนี้
แม่เสื้อมึงนี่สะท้อนแสงดีจริงเลย ฮะ ไอ้ฟุก
แพงนะสี่สิบบาท
เหรอ ซื้อที่ไหนมา
เสื้อบับเบอร์
เจ๋งว่ะสะท้อนแสงด้วย
อะไร
เสื้อไอ้ฟุกแม่งสะท้อนแสงเข้ากล้องวิ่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 งเลยอะ
เหนื่อยเมื่อยห้องเลย เฮ้ยซื้อสีมาทั้งกล่องไว้เดี๋ยวโมหน้าสิบห้าให้แว็บเลย
<laughs> พ่นเลย
อ่ะดีเหมือนกัน
ไม่ต้องซื้อสีสะท้อนแสงมี
เฮ้ย เอาแค่ไหนเหรอ
ฮะ
เออเนี่ยพ่นลายพรางไว้ก่อนข้างท่อเนี่ย
มันดีนะ
ดีเลยแหละ
เดี๋ยวบิ้วมีเน่าก่อนเนี่ย
อย่าลืมก้อนนะฮะ อย่าลืมก้อนนะฮะ
จะเหมือนไปกับช่าง
บอกกี่ไร่เองทำไมเขารีบเขารีบดูดจัง บอก เฮ้ยเออเดี๋ยวดูสูตรผูกไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวนี้จะผูกมั้งแหละ
ฝึกอะไรไม่มี
นี่ไงนี่ไง ผูกไง
โอ้ผูกง่ายๆพี่บัม
ไม่มี
นะ อันนี้เหมือนจะสั้นไปนะจ๊ะ
ไหน
เนี่ย
ไม่สั้น
ใช่เลยเสื้อพอดี
อือหือดูดิ
เดี๋ยวมันก็ยืด
จริงอะ
จริงเชือกมันยังไม่ได้ใช้ไง
พอดีก็ล่นปะเลย ลดได้
เงียบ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 
อยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่ไหน
ดาวเสาเกียรติ
ที่ตรงไหนครับ ไม่เคยไปเลยจริงๆเนี่ย
โถ